สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม นะครับ เอ่อติดตามรับชมเรื่องราวแฟนเพจนะครับทางเพจ Facebook นะครับก็มีนะแนวทาง สองตัวบนนะครับสี่คู่นะครับเอามาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเป็นแนวทางนะ หลักร้อยนะครับเดี๋ยวจะลง ให้ดูอีกทีอันนี้ก็เรามาดูที่สองตัวบนตรงๆสี่คู่ก่อนก็แล้วกันนะครับนะ ส่วนนี้ก็จะเดินดีอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดติดด้วยกันนะครับก็เพื่อนมาดูเป็นแนวทางนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับนะคำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ก็ตัวเลขที่ได้นะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาสถิติ นะครับหาสถิติ และการ คาดคะเนนะครับเพื่อเอาสถิตินั้นนะครับมาเป็นข้ออ้างอิงในการ หาตัวเลขนะครับผลรางวัลนะครับ ก็ทางช่องนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายหรือการพนันนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมนะครับ เรามาดูอย่างงวดแรก นะครับ ส่วนนี้จะเป็นหลักสิบสองตัวนะครับ จะเป็น หลักสิบสองตัว นะครับแล้วก็ หลักหน่วย นะครับอ่ะ เป็นสูตรอย่างละสองตัวทั้งนั้นนะครับอ่ะ
อีหลาวมาเทเถอะ
อันนี้ก็เป็นหลักสิบ อันนี้ก็เป็นหลักหน่วย อันนี้ก็หลักสิบ อันนี้ก็หลักหน่วย นะครับอ่ะ ก็หางวดเนาะเอามาดูหลักสิบงวดแรก หลักสิบได้ศูนย์กับสองหลักหน่วยได้สามกับสี่นะครับ จับคู่นะครับได้สี่ชุดด้วยกันนะ ก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง สี่ นะครับผลรางวัลที่ได้ฮะเพื่อนๆนะ ก็คือหกศูนย์สามนะครับ หก ศูนย์ สาม นะครับ ก็ เพื่อนๆ เข้าที่ หลัก สองตัวบนศูนย์ สามครับ หลักสิบเลขศูนย์
จ้า
หลักหน่วยเลขสาม
ก็เห็นแล้ว
งวดแรกครับผ่านไปนะเป็นงวดแรกนะครับ งวดแรกเนาะ ศูนย์สามมาตรงๆนะครับ มาดูงวดที่สองนะครับเพื่อนๆงวดที่สอง หลักสิบศูนย์กับสองหลักหน่วยห้ากับหกนะครับจับคู่นะฮะเพื่อนๆได้สี่คู่นะครับ
กระจกก็ได้แต่
ได้สี่คู่นะก็จะเป็น ศูนย์ห้า
เราจะทำอะไรบ้าง
ศูนย์หก สองห้า สองหก จับคู่ครับผลรางวัลที่ได้แล้วนะครับก็คือหกสองหก สองตัวบนเข้าที่สองหก ตัวตรงนะ นี่เป็นสองหก เป็นงวดที่ เป็นงวดที่สองนะครับเป็นงวดที่สอง มาดูในงวดที่สาม นะครับ งวดที่สามนะเพื่อนๆนะ หลักสิบแปดกับศูนย์หลักหน่วยศูนย์กับหนึ่งนะครับมาจับคู่นะครับเพื่อนๆนะ นะครับใครจับเร็วก็จับไปก่อนได้นะครับมานะครับใครชอบก็จับไปเอาใครที่สามารถจับคู่ได้ก่อนก็จับจับได้นะครับไม่ต้อง รอให้แอดอธิบายก็ได้นะ ไม่ว่ากันนะครับจับได้ก็จับไปก่อนนะครับนะ
ที่เราไม่เห็นสักอันเลย
ผลรางวัลที่ได้ครับ สี่ แปด หนึ่ง เป็นงวดที่สามนะครับเพื่อนๆนะ ก็นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับนะก็เป็นแค่การคำนวณย้อนหลังสูตรใหม่ นะครับก็ดูเป็นแนวทางว่ากันไปนะฮะ สำหรับสูตรการคำนวณนะครับนะ สูตรทุกสูตรนะครับก็มันมีเข้ามีหลุดเด้อก็ฝากพิจารณาอ่ะมาดูในงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับ หลักสิบแปดกับศูนย์หลักหน่วยแปดกับเก้านะฮะเพื่อนๆนะ ก็จับคู่ได้เหมือนเดิมครับนะจับคู่ได้เหมือนเดิมสี่ชุดเหมือนกันนะก็จะมี แปดแปด นะครับ แปดเก้านะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับ ผลรางวัลที่ได้นะครับเพื่อนๆนะ ออกห้าเก้าแปดนะ ห้าเก้าแปด เข้าตัวกลับนะครับสมาชิกเพื่อนๆนะ รอบนี้เข้าที่ตัวกลับนะครับเข้าตัวกลับ เข้าตัวกลับ เป็นงวดที่ สี่ นะครับนะกับสถิติแนวทางของเรานะ เป็นงวดที่สี่ นะครับนะเป็นงวดที่สี่ ทีนี้นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราไป ดู วิธีคิดวิธีทำพร้อมกันครับเพื่อนๆนะ ก็จะได้มาแล้วนะครับวิธีทำนะครับในสูตรหลักสิบ ก็จะใช้หลักหน่วยนะครับสามตัวหมุนครั้งที่ หมุนครั้งที่ หนึ่งนะครับนะหรือว่าคอหนึ่งนั่นเองนะ เอาหลักหน่วยนะครับบวกกันสองครั้งเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับได้สี่ บวกสองคงที่เป็นหกอ่ะ อย่าลืมนะครับว่าหกกับเก้าอาจจะเป็นตัวเดียวกันนะแค่สลับหัวเฉยๆนะครับ ในสูตรหลักหน่วยนะครับ เอาหลักพันสองครั้งนะครับหลัก หน่วยล่างนะฮะบวกกันสามครั้งนะครับสามบวกสามเป็นหกนะ ผมเป็นคนขี้ลืมนะครับต้องทดไว้แบบนี้เก้าสามก็เป็นยี่สิบเจ็ดนะ เอามาบวกกันครับ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามนะครับ สิบสามไปบวกสองคงที่เป็นสิบห้าได้ห้า บวกหนึ่งคงที่ได้หกอ่ะ มีหกชนด้วยอ่ะแสดงว่ามีโอกาสนะครับ <laughs> ออกเลขเบิ้ล <laughs> อ่ะทีนี้กลับมาที่หน้าแรกนะเพื่อนๆนะในหน้านี้กันนะครับกลับมาที่หน้าแรกหน้านี้นะ เอามาดูนะครับหลักสิบ นะครับสูตรหลักสิบของเรา อันนี้ก็เป็นสูตรหลักหน่วย หลักสิบนะครับเราได้ที่สี่กับหก สี่และหก นะครับ หลักหน่วยเราได้ ห้าและหก จับคู่นะครับก็จะได้ทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันอ่ะสิบคู่แรกเป็นสี่ห้า อันนี้ก็จะเป็นสี่หก หกห้า หกหก หลักร้อยตัวเดียวถ้าเป็น S นะครับตามสูตรจะมีก็แอดเพิ่มเติมให้เลยก็ได้ หลักร้อยได้เลขเจ็ดนะครับหลักร้อยเลขเจ็ดไม่รู้เจอมาหรือเปล่าอันนี้แอดจับใส่ให้นะ นะครับแอดจับใส่ให้เฉยๆนะครับนะ ก็ ก็ต้องรอผลนะครับนะเพื่อนๆนะรอผล นะครับในของวันที่สอง ห้า หก เจ็ดนะครับสำหรับสูตรนี้นะ อ่ะก็พิจารณากันว่ากันไปตามสูตรการคำนวณนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นแค่แนวทางนะสำหรับคลิปนี้นะครับ คงจะจบแต่เพียงเท่านี้ทุกเพื่อนทุกท่านนะสวัสดีครับ